โอ๊ย นี่เธอมาชนฉันทำไมฮะหืม
ฉันไม่ได้ชน
หืม
ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้ชนนะแกชนฉัน
อ้าวอ้าว
หน่อยกล้าดีไงมาชนฉันฮะ
แกมาทั้งบ่อยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย มึงสั่งอย่างนี้ไหมหืม
เฮ้ย อะไรกันอะ ว้าย กระเช้าของฉัน น้อย ต้องเป็นสองคนนี้แน่ๆเลยอะ เฮ้ย
ขอบใจมากนะ ที่เอาของมาทำบุญให้ ปกติแม่ชีไม่เห็นคุณซินเข้าวัดทำบุญเลย มีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า
แม่ชีรู้ได้ไงคะ ดาวหน้าพี่ออกขนาดนั้นเลยเหรอ
โหพี่ ขอโทษด้วยนะจ๊ะแม่ชี คือพี่หนูอ่ะเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้ไม่กี่เดือนเอง อย่าไปถือสาเลยนะ
ได้ข่าวว่าคุณซินแต่งงานมีครอบครัว
คือว่า ตอนนี้พี่ซินอะเหลือตัวคนเดียวแล้วอะจ้ะ แล้ววันเนี้ยก็ตั้งใจมาทำบุญให้สามีแล้วก็ลูก
แม่ชีคะ คือ ป๊อปมาเข้าฝันหนูบ่อยมากเลยอะค่ะหนูกลัว ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
แล้วตอนที่สามีมีชีวิตอยู่ คุณซินได้ทำดีกับเขาหรือเปล่า
ทำอะไรกันอะ
ป๊อป นี่คุณตุ่น พอดีว่าซินซื้อประกันกับคุณตุ่นน่ะเขาก็เลยมาเซ็นสัญญาที่บ้าน
แล้วทำไมถึงแต่งตัวล่อแหลมแบบเนี้ย
อ้าวก็ซินเพิ่งตื่นนี่นา
แล้วนี่อะไร
อะไร ไม่มีอะไรของแถมจากประกันน่ะ
งั้นผมขอดูหน่อยดิ นี่มันอะไรซิน
เออ รู้ก็ดีแล้วนี่ เพราะว่ากูกับซิน เราสองคนรักกันมานานแล้วเว้ย แล้วอีกอย่าง กูก็เพิ่งขอซินแต่งงานไปด้วย
ป๊อปดูดิ แหวนที่พี่ตุ่นให้อ่ะวงใหญ่กว่าที่ป๊อปให้อีก
ไง มึงจะยอมถอยไหม
เออ กูไม่ถอยเว้ย มึงอยากอยู่มากใช่ปะ ได้ งั้นก็อยู่พร้อมกันทั้งสามคนเลย แล้วมาดูกัน ว่าใครมันจะทนได้นานกว่ากัน
จริงเหรอ ดีจังเลยเนาะอยู่กันเยอะๆจะได้อบอุ่น พี่ตุ่นพี่ตุ่นพี่ตุ่นพี่พี่อย่าอย่าไปไหนเลยนะสินอยู่ไม่ได้อะ
ปล่อยกูดิวะ ของเล่นอย่างมึงอะนะ กูเบื่อแล้วเว้ย กูจะกลับไปหาน้องใหม่
ไม่ไม่ไม่นะพี่ สินกำลังท้องอะ
ลูกของกูหรือเปล่ายังไม่รู้เลย มึงอย่ามาตอแหลนักเลยปล่อยกู
พี่ตุ่น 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 พี่ตุ่น
ซิน ปล่อยเขาไปเถอะ แล้วคุณก็กลับมาอยู่กับผม
ไม่ คุณจะมาซ้ำเติมฉันใช่ไหมไปเลยนะฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณ
คนที่รักคุณก็มีแค่ผมนะซิน ทำไมคุณถึงมองข้ามผมตลอดเลยอะ ผมทำงานหนัก ก็เพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกันนะ
ก็เพราะว่าคุณทำแต่งานแต่งานไงฉันถึงเบื่อได้ยินไหมไอ้ผู้ชายแห่งซวย
ไล่หมอนั่นมันดีกว่าผมตรงไหนฮะ มันทำคุณท้องแล้วมันก็ทิ้งคุณไปนะซิน
อย่าว่าพี่ตุ่นแบบนี้นะ
ไม่ว่าไม่ได้วะ
ว่าทำไมล่ะ
เฮ้ย ซิน
ป๊อป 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 โอ๊ย ลูก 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 ป๊อป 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 เป็นเพราะความโลภ และไม่รู้จักพอของซิน เลยทำให้ซินต้องสูญเสียคนที่รัก และลูกไป ตอนนี้ซินสำนึกผิดแล้ว ซินคิดถึงป๊อปกับลูกมากๆเลย
หลังจากนั้นพี่ซินก็ไม่ได้ทำการทำงานอะไรอีกเลยจ้ะ บ้านก็ขาดส่ง ปล่อยให้ธนาคารยึดไป พอกลับมาอยู่บ้านนอก ก็ไม่มีกระจิตกระใจทำงาน เพราะมัวแต่โทษตัวเองกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะจ๊ะ
คุณซินรู้ตัวไหม ว่าตัวเองทำผิดศีลข้อสาม ห้ามประพฤติผิดในกาม แล้วที่สามีคุณซินมาเข้าฝัน คงเป็นเพราะเป็นห่วงคุณซินนั่นแหละ
แล้วตอนนี้ซินต้องทำยังไงอะ ซินทำบุญให้ป๊อปกับลูกไปแล้ว เขาจะได้รับไหม
แม่ชีว่า คุณซินบวชชีทำสมาธิดีไหม จิตใจจะได้สงบ
เออ ใช่ ดีเลย พี่ซิน พี่ซินอะต้องทำให้จิตใจสงบนิ่ง บอกให้พี่ป๊อปไม่ต้องห่วง พี่ป๊อปจะได้ไปเกิดใหม่ไง
ค่ะ ซินจะบวชให้ป๊อปกับลูก
แม่ชีคะ นี่ไงกระเช้าของฉันอะพวกแกสองคนขโมยมาแบบนี้ได้ไง
ฮะ ของนี่ขโมยมาเหรอ
ใช่ค่ะแม่ชียายสองคนเนี่ยขโมยกระเช้าที่หนูจะเอามาให้แม่ชีวันเนี้ย ทำแบบเนี้ยมันไม่ได้บุญแต่มันจะได้บาป
คุณคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้มีเจตนาที่จะขโมยกระเช้าของคุณเลย ฉันแค่อยากมาทำบุญให้ลูกกับสามีฉันก็แค่นั้น แต่ฉันไม่มีงานก็เลยไม่มีเงินมาซื้อของมาถวายอะค่ะ
คุณซิน ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องเลยนะ รู้ไหม มันผิดศีลข้อสอง
ค่ะ ซินรู้ค่ะ คุณคะ ฉันขอโทษอีกครั้งนะคะ
ก็น่าเห็นใจคุณนะ ต่อไปอ่ะอย่าทำแบบนี้อีกละ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเป็นว่าหลังจากที่เธอบวชเสร็จอ่ะถ้าเธอยังไม่มีงานทำก็ไปทำงานกับฉันได้นะแต่ทำงานแม่บ้านแบบนี้ได้ไหมอ่ะ
ค่ะ ทำได้ค่ะ
ดีแล้วที่คุณซินคิดได้ อย่าให้อดีต มาทำร้ายเราในปัจจุบันเลย ขอบคุณคุณยีมากนะ ที่ไม่เอาเรื่องคุณซินเขาน่ะ
ค่ะ
ผมไปก่อนนะ